ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะ <laughs> ตาแก่วันนี้มาลุยฝนหน่อยโอ้โหฝนตกตลอดทางนะตั้งแต่เชียงรายมาจนถึงอุตรดิตถ์เนี่ยนะผมขึ้นดอยเขาพลึงอยู่นี่โอ้โหบรรยากาศดีมาก ผมวิ่งจากเชียงรายไปเบตงในฤดูร้อนนะโอ้โห ร้อนมากตอนนั้น43องศานะใช้เวลา2วันพักประจวบแล้วก็ตรงไปเบตงเลยนะทดสอบความแข็งแกร่ง <laughs> วันนี้มาทดสอบความแข็งแกร่งทางฝนนะสายฝน นะขี่ท่ามกลางสายฝนที่ตกหนัก นะแล้วก็ลื่นด้วยนะครับ ก็สนุกดีฮะเพื่อทดสอบว่ารถ GS มันสุดยอดจริงๆบอกได้เลยนะฮะพี่น้องที่ขี่ GS รู้กันอยู่ว่ามันมีคุณภาพสูง <laughs> แม่สุดยอดมากดูดิฮะรถผมแม่โอ้โหวิ่งมาแบบ เปียกมาตลอดลุยกันมานะ ของไอเอ็มด้วยเห็นไหมไอเอ็ม นะเปียกหมดทั้งตัวแต่ว่า ชุดกันฝนผมเนี่ยแม่สุดยอดนะ ชุดกันฝนผมเนี่ยนะโอ้โหมันไม่มีเปียกเลยของไอเอ็มนี่เปียกไปจนถึงหำ <laughs> ตูดเติดเปียกหมดหำเหิมเปียกหมดเนี่ยดูดิมันใส่ขี่เจี๊ยแต่มันใส่รองเท้า <laughs> เอ้ยห่าเอ้ยเสียรถหมดเลยดูมันเปียกทั้งตัวแต่ผมนี่ไม่เปียกเลยเห็นไหมชุดผมมันสุดยอดมากเลยนะสำหรับ ขี่หน้าฝนนะท่านไม่ต้องห่วงนะผมมาซ้อมมือเท่านั้นเองหน้าฝน นะเผื่อเดินทางไปไหนจะได้ไม่ต้องกลัวฝนนะวันนี้ลุยมามากเหลือเกินนะดูที่ถนนสวยงามหมอกเมิกโอ้โห นะเดี๋ยวผมจะไปโน่นเลยดูเนี่ย โน่นโอ้โหดูดิ สวยงามเนี่ยถนนแหมมันสวยจริงนะ หมอกลงจัดนะเอาละครับพี่น้องครับไม่ต้องห่วงนะสวัสดีครับสบายดีทุกอย่างมันดีตาแก่มันชอบของแบบนี้ปล่อยตาแก่มันไป <laughs> สวัสดีครับ